สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์คทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ร่วมบันทึกถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
นายอมรศักดิ์ ปิ่นทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1นำผู้บริหารและผู้แทนบุคลากรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2559 ณ ห้องบันทึกรายการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสถาบันพระมหากษัตริย์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนและประชาชนหลายรูปแบบเช่นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาของเยาวชนที่ขาดแคลนทั้งการศึกษาในระบบโรงเรียนและการศึกษานอกระบบโรงเรียนพระราชทานพระราชดำริในการวางแผนและควบคุมดูแลจัดอบรมเพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้ทั้งสายสามัญและอาชีพอันจะเป็นผลเพิ่มพูนรายได้ให้แก่ครอบครัวและรู้จักคิดอย่างมีเหตุผลมีคุณธรรมมีความรักชาติและพัฒนาตนเองและส่งเสริมการศึกษาในระบบโรงเรียนด้านต่างๆเช่นพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนการศึกษาจากการโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในภูมิภาคต่างๆสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพบว่าเด็กๆในชนบทส่วนมากจะจบการศึกษาเพียงภาคบังคับเท่านั้นแล้วออกมาทำงานช่วยทางบ้านบางคนก็ไม่ได้เรียนหนังสือเนื่องจากบิดามารดาเห็นความสำคัญกับการทำงานเพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัวมากกว่าการศึกษาเด็กเหล่านี้บางก็ช่วยพ่อแม่ทำนาทำไร่ไถนา บ้างก็รับจ้างทำงานเป็นรายวัน มีรายได้เล็กๆน้อยๆ พระองค์จึงชี้แจงให้ราษฎรเหล่านั้นเข้าใจว่าการศึกษามีความจำเป็นเพียงใดในยุคปัจจุบัน ทรงแนะนำให้บิดามารดาส่งเสริมการศึกษาของบุตรให้บุตรมีความรู้เพื่อจะได้ทันต่อเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และหากทรงพบว่าราษฎรครอบครัวใดขาดแคลนทุนทรัพย์ไม่สามารถจะส่งเสียให้บุตรเล่าเรียนได้ก็ทรงช่วยเหลือ ดังนั้นเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 12 สิงหาคมของทุกปี นอกจากผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1จะพร้อมใจกันเข้าร่วมกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วยังได้ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2559 ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดพิษณุโลกมาอย่างต่อเนื่องทุกปี ด้านนายกกิติ นายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงราย คว้าตำแหน่งนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ ที่ห้องประชุมเวียงสวรรค์ อาคารสมานฉันท์ทัชวาน ศูนย์ฝึกอบรมแม่เมาะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะ จังหวัดลำปาง นายจักริดศรีลาเจริญ นายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ หรือสสทน.ร่วมประชุมสามัญประจำปี 2559 และเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ นายชวลิตคำเพ็ง นายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดอุตรดิตถ์ นายณัฐวัฒน์รัตน์ประสิทธิ์ อุปนายก นายชัชวาลนวลแบน อุปนายก นางเตือนใจแก้วภูลประกรณ์ เหรัญยิก นางเสวลักษณ์ กุลพำนัก เลขานุการ ได้เดินทางไปร่วมการประชุมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือสัญจร และประชุมสามัญประจำปี 2559 ที่ศูนย์ฝึกอบรมแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง มีว่าที่ร้อยตรีณรงค์ศักดิ์ คุณูประถัมภ์ผู้ช่วยผู้ว่าการกฟผ.แม่เมาะ เป็นผู้กล่าวต้อนรับ ดร.สุรพล พงศทัศน์ ที่ปรึกษานายกสสทน.นางชยากร วงอาถะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่เมาะ กล่าวรายงานความเป็นมาของจังหวัดลำปาง และแนะนำแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอแม่เมาะ ก่อนการประชุมสามัญประจำปี 2559 สมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือ 17 จังหวัด และเลือกตั้งนายกสสทน.คนใหม่ ประจำปีบริหาร 2559 ถึง 2561 มีผู้ได้รับการเสนอชื่อ 2 คน ได้แก่นายกิตติทิศกุล นายกสสทน.จังหวัดเชียงราย และนายมานิตศรีคาดสัมบัน นายกสสทน.จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งนายมานิตได้ขอถอนตัว ทำให้นายกิติได้รับเลือกเป็นนายกสสทน.คนใหม่อย่างเป็นเอกฉันท์ นายกิติกล่าวว่าขอบคุณสมาชิกสสทน.ทั้ง 17 จังหวัดที่ให้เกียรติและไว้วางใจให้บริหารงานท่องเที่ยวของภาคเหนือ ตนจะใช้นโยบายขับเคลื่อนสร้างภาคีเครือข่ายของแต่ละจังหวัดให้มีความเข้มแข็งเชื่อมโยงกับนโยบายขับเคลื่อนของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวทุกมิติเชื่อมโยงเข้าด้วยกันทางด้านเกษตร สุขภาวะสังคม สิ่งแวดล้อม โดยใช้รูปแบบของเชียงราย Green Tourism Network ด้านกศน.จังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2559 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุตรดิตถ์หรือสนามกีฬาหมอนไม้สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุตรดิตถ์จัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2559 โดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนต่างๆในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเข้าร่วมพิธีประกอบกิจกรรมทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามอย่างพร้อมเพรียงกันเพื่อแสดงความเคารพและกล่าวทบทวนคำปฏิญาณต่อองค์พระประมุขคณะลูกเสือแห่งชาติประกาศความเป็นลูกเสืออย่างแท้จริงเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้ทรงสถาปนากิจการลูกเสือไทยขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 จึงได้ยึดถือเอาวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ
คุณผู้ชมครับชีวิตจะง่ายขึ้นถ้ารู้จักปล่อยวาง ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าวโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้สิทธิและเสรีภาพแก่ประชาชนมากขึ้น ประชาชนสามารถทำอะไรก็ได้ ขอแค่ไม่ได้ห้ามเอาไว้ในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เช่น มีสิทธิที่จะประกอบอาชีพที่ชอบ นับถือศาสนาที่ต้องการ มีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น หรือการกระทำใด ๆ ที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่กระทบความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศ นอกจากนั้นยังคุ้มครองสิทธิของประชาชนทั้งชีวิต เริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา จะได้รับการดูแลอย่างเป็นพิเศษในระหว่างตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอดบุตร วัยเด็กจะได้รับการคุ้มครองให้เติบโตและได้รับการศึกษาที่ดี วัยทำงานจะต้องมีรายได้ที่เหมาะสมแก่ความสามารถ วัยชราจะได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐโดยเท่าเทียมกัน และผู้ยากไร้จะได้รับการรักษาฟรี จากที่กล่าวมา รัฐมีหน้าที่ต้องทำให้สิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นจริงในทางปฏิบัติ โดยประชาชนไม่ต้องไปร้องขอ ถ้ารัฐไม่ดำเนินการหรือละเลยหน้าที่ ประชาชนและชุมชนมีสิทธิ์ที่จะติดตามและเร่งรัดการทำงานของรัฐบาลได้ อีกทั้งยังสามารถฟ้องร้องได้ หากรัฐทำหน้าที่นั้นได้ไม่ดีพอ